สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้พิมพ์นำภาพ ที่คนไทยอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าเห็นแล้วนะคะ มาฝากเนาะคือมันจะเป็นภาพรถสำหรับที่จะมาล้างทำความสะอาดถังขยะตามหมู่บ้านแต่ละจุดละจุดนะคะ ที่นี่จะมีถังขยะวางไว้เป็นจุดๆหน้าบ้านนะคะ พอช่วงหน้าร้อนมาก็จะมีพนักงานรัฐวิสาหกิจทุกอย่างเนี่ยก็จะมาทำความสะอาดล้าง ถังขยะตามหมู่บ้าน แล้วก็จะมาฆ่าเชื้อสิ่งสกปรกกำจัดสิ่งสกปรกในถังขยะที่สะสมอยู่นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดมีกลิ่นสกปรกและไม่ให้มีพวกสัตว์แมลงอะไรมาคุ้ยเขี่ยในถังขยะนะคะ ทุกคนก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะก็จะดึงแต่ละของหมู่ของแต่ละหน้าบ้านเนี่ยนะคะ มาทำความสะอาดนะคะ โดยจะเป็นรถบริการโดยเครื่องอัตโนมัตินะคะ น้ำยาเขาก็จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างดีเลยนะคะ ทุกคน ก็จะมาให้เห็นเป็นอยู่บ่อยๆ ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ทุกคนส่วนช่วงหน้าหนาวนี่แบคทีเรียอาจจะตายไปกับความหนาวนะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะ ส่วนหน้าร้อนนี่จะเห็นบ่อยนะคะ พิมพ์ก็เลยเก็บภาพมาฝากทุกๆคนนะคะ ว่าเออมันก็น่ารักดีนะ มันก็วิวัฒนาการความทันสมัยของเขาก็นะ ก็ดีอยู่เนาะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะ ทุกคนล้างให้แบบใหม่เอี่ยมเลยนะคะ อันนี้รัฐบาลเขาก็เล็งเห็นในเรื่องของความสะอาด แล้วก็สุขอนามัยของประชาชนนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยจะได้มีเห็นพวกหนูพวกแมลงมากัดแทะหรือคุ้ยเขี่ยตามถังขยะที่นี่สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเห็นน้อยมากหรือพิมพ์อาจแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ ทุกคนค่ะพอเสร็จแล้วก็จะมีพนักงานก็กลับคืนมา แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ ก็ตามหมู่บ้านก็ล้างไปแต่ละถังเลยนะคะ บางครั้งนะคะ บางวันก็เห็นพนักงานหน้าตาดีๆหล่อๆโอ้ยนะคะ ก็เนาะเป็นอาหารตาไป <laughs> นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆทุกคนถ้าเกิดว่าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของพิมพ์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจหาคลิปดีๆน่ารักน่ารักมาสู่คุณผู้ชมแบบนี้ละค่ะ